ยังไงกูก็จะกินเค้กวันนี้
สมมุติว่าไอเดย์มันตายห่าจากมึงไปเลยล่ะ
ไอเดย์อะ มันไม่มีวันทิ้งกูหรอกเว้ย ถ้ามึงไม่กลับนะ มึงก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลยไอ้เหี้ยเดย์
เดย์มีอาการที่เรียกว่า retrograde amnesia นั่นคือเป็นการสูญเสียความทรงจำย้อนหลัง
ผมดูแลมันเองครับ ผมจะทำให้มันจำเรื่องราวระหว่างผมกับมันให้ได้
ไอ้ มึงใครเนี่ย
ไอ้ เด้ ไอ้เด้ มึงเป็นบ้าหรือไงเนี่ย
มึงเป็นคนรักกูจริงเหรอ มึงมีดีอะไรวะ กูถึงเอามึง
ที่กูเห็นมึงเจ็บลูกกูเจ็บไปกับมึงอะ เรียกว่าเสือกเหรอวะ
อย่ามาขึ้นเสียงกับกู
กูขึ้นเสียงกับมึงประจำอะ ก่อนหน้านี้มึงไม่เห็นว่ากูสักคำเลย
ก่อนหน้านี้มึงกับกูจะยังกันกูไม่รู้ แต่ตอนนี้มึงอย่าทำแบบนี้กับกูกูไม่ชอบ ถ้าอยู่กับกูแล้วมึงอึดอัดมากอะ มึงจะไปตายไหนไปไป
ถึงกูจะเสียใจเพราะคำพูดมึงอะแต่กูก็ไม่เคยอยากไปจากมึงด้วย
อิดอดทนที่สุดแล้ว
แต่ถ้าผมทำดีพอเดย์มันไม่ต้องมาเจ็บแบบนี้
เอามันลงให้กูหน่อย
บอกเลยว่าฉันไม่ได้เป็นคนอ่อนแอเท่าไรใครมาทำให้ใจหวั่นไหวบอกเลยว่าอย่า